TOEFL ITP ควรได้เท่าไหร่ เอ๊ะ จะเอาเท่าไหร่ดีนะ จริงๆ แล้วเนี่ยไม่มีคะแนนสอบตกหรือว่าสอบผ่าน ต้องดูว่าที่ที่จะยื่นเขาขอคะแนนเท่าไหร่ เช่น ถ้าสาขาที่จะสมัครกำหนดว่าไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยห้าสิบ คะแนน เราต้องได้ ห้าร้อยห้าสิบ คะแนนขึ้นไปเท่านั้น ได้ต่ำกว่านี้ยื่นไม่ติดนะจ๊ะ อย่าเดานะคะ เดาแล้วเครียดเปล่าๆ อยากสมัครสาขาไหนเช็คเกณฑ์ให้ชัวร์แล้วตั้งเป้าให้ถึง ไม่ว่าฝันคุณจะอยู่ไทยหรือ Go Inter TOEFL ibt ตอบโจทย์ แต่จะสอบทั้งที เตรียมตัวให้พร้อมกับจุฬาติวเตอร์ดีกว่า เรามีคอร์สครบ คอร์สเรียนสดทั้งกลุ่มย่อย คอร์สออนไลน์ คอร์สตัวต่อตัว เลือกแบบที่ใช่ แล้วไปคว้าเป้าหมายกันเลย สอบถามคอร์ส ทักมาได้เลยที่แอปเขียว at sign chulatutor อย่าลืมมี at sign ต่อหน้าด้วยนะ